สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ใครไปเช็กอาการด่วน ใครไปเช็กอาการด่วน สิบ เขตอันตราย ติดโควิด สิบเก้า แล้ว สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย กรุงเทพมหานคร โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์เผยจำนวนผู้ติดรายเขตที่มีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกห้า รวม ห้าสิบ เขต ที่อยู่ขณะอยู่ในกรุงเทพมหานคร สองพันหกร้อยเก้าสิบสอง ราย ที่อยู่ขณะอยู่ต่างจังหวัดเข้ารักษาโรงพยาบาลในกรุงเทพ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ราย อยู่ระหว่างติดตามที่อยู่ขณะ ยี่สิบเจ็ด ราย รวมทั้งหมด สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย สิบ เขตติดสูงสุดประจำวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกห้า ดังนี้ หนึ่ง บางนา ห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย สอง ราชเทวี ห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย สาม หนองแขม เจ็ดสิบเจ็ด ราย สี่ สะพานสูง เก้าสิบ ราย ห้า บางแค แปดสิบแปด ราย หก ภาษีเจริญ แปดสิบ ราย เจ็ด บางกอกน้อย สองร้อยสี่สิบห้า ราย แปด บางเขน เจ็ดสิบเจ็ด ราย เก้า วัฒนา เจ็ดสิบเอ็ด ราย สิบ ลาดกระบัง หกสิบเอ็ด ราย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ